สวัสดีครับ ผมนายวสันต์ ล่องวิเชียรกับเพื่อนผมนายธงชัย ลี้จงเพิ่มพูนนะครับวันนี้จะมาพูดถึง I O นะครับ I O จริงๆ มันมีการพูดถึงอยู่สองสำนักครับ ก็คือสำนักที่บอกว่า I O กับ Mem แยกกันต่างหากกับ I O ก็คือกับ Mem คือ Mem คืออันเดียวกันนะครับผมพูดแยกกันต่างหากก่อนสำนักนี้บอกว่า I O เนี่ย มันจะมีตรง ซี พี ยู นะครับ มันจะมีคำสั่งเรียก M request กับ I O request ซึ่งมันคืออะไร มันคือการต่อแยกกันจาก Mem นะครับ อย่างเช่น ถ้าจะเก็บหน่วยความจำ Mem อย่างเช่นผม move อะไรอย่างนี้ ก็จะไปเข้า Mem request ก็จะมา active นะครับ ซึ่งทำให้เกิดการอ่านหรือว่าการเขียน Mem ที่ ROM เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเป็นการสั่ง I O ก็จะมี I O request active แยกเป็นต่างหากครับของใครของมัน ซึ่งจะไม่เกี่ยวกัน ซึ่งการต่อก็จะต่อประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าขา clock กับขา G ของ สามเจ็ดสี่ ก็จะมีตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอีกสำนักหนึ่งครับบอกว่า I O กับ Mem เนี่ยคืออันเดียวกัน สำนักนี้จะบอกว่า I O กับ Mem เนื่องจาก I O มันใช้น้อยครับ ก็เลยแยกหน่วยความจำต่างหากของ I O ไว้ในส่วนของ Memory นั่นแหละครับ แยกอยู่ต่างหากเขาถึงแยกไปอยู่หลังๆเลย ซึ่งการเรียกก็จะจำไว้ว่าตอนนั้นน่ะ address ที่เก็บคำสั่ง I O อยู่ตรง address ที่เท่าไหร่ ก็เรียก address นั้นไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีการมา memory request I O request เกิดขึ้นมาครับ โอเคครับ นี่ก็คือความแตกต่างของ I O ที่เป็นที่มีสองสำนักบอกเท่านั้นนะครับ ก็ขอจบการเสนอนำการนำเสนอ I O เพียงเท่านี้ครับผม